ปีนี้หลายจังหวัดของประเทศไทยประสบอุทกภัยอย่างหนักหนาสาหัสท่ามกลางวิกฤตที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนี้มีพระสงฆ์จำนวนมากที่เกิดความตื่นตัวลุกขึ้นมาเป็นแกนนำในการระดมเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อไปช่วยเหลือพุทธบริษัทญาติโยมโดยไม่คำนึงว่าคนที่ไปช่วยนั้นจะเป็นชาวพุทธหรือไม่หลวงพ่อรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระมีอายุมากแล้วท่านลุยน้ำออกไปแจกถุงยังชีพชาวบ้านทุกวันวันหนึ่งเมื่อถูกถามว่าเอาของจากชาวพุทธไปช่วยชาวคริสต์ทำไมท่านตอบว่าอาตมาไม่สนใจว่าเขานับถือศาสนาอะไรอาตมาสนใจแค่ว่าเขาเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันกับอาตมาสำหรับอาตมาแล้วไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรแต่สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันนั่นแหละบทสัมภาษณ์ของหลวงพ่อรูปนี้สะท้อนถึงความคิดที่ก้าวพ้นกรอบของลัทธินิกายก้าวขึ้นมาสู่การมีปัญญาที่สากลคือมองคนทุกคนในฐานะมนุษย์ที่เท่าเทียมกันคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ปัญญาที่สากล ทำให้มองทุกคนว่าเท่าเทียมกัน เมตตาที่สากล ทำให้อยากช่วยเหลือทุกคน อย่างไม่แบ่งแยก